สวัสดีครับ ผม Nost-Society นะฮะ วันนี้เราก็มีสิ่งดีๆมาบอกต่อกันนะครับผม แป้นพิมพ์ สำหรับเอาไว้คุยกับแอปต่างชาตินะครับผม เอาไว้ติดต่อสื่อสารกับเพื่อนต่างประเทศนะฮะ หาคู่หาแฟนนะครับ ใครที่กำลังหัดคุย กับต่างชาติอยู่นะครับ แต่จะ แต่ยุ่งยากนะครับ ก็มีแอปดีๆมาแนะนำนะครับผม ก่อนหน้านี้นะจะเป็นเราจะพิมพ์ภาษาอังกฤษแล้วก็มันจะพิมพ์ยากนะสำหรับคนที่ไม่รู้ภาษาอังกฤษเลยเนี่ย มันก็จะ ต้อง ใช้ภาษาอังกฤษเนาะเวลาคุยกับเพื่อนต่างชาติ มันก็จะพิมพ์ยาก แต่วันนี้ผมมาแนะนำแป้นพิมพ์นะครับ เพื่อที่เอาไว้คุยกับต่างชาติง่ายๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้อง ไปโหลดแอปหลายๆแอปนะครับผม ไว้พิมพ์คุยได้สบายๆนะครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องไปหาโหลดแอปตัวนี้มานะฮะ โหลดแอปตัวนี้เป็นแป้นแป้นพิมพ์เนาะ เราไปค้นหานะครับ Gboard นะครับ O A R D นะครับ ค้นหานะครับ ค้นหาเราก็จะเจอ Gboard แป้นพิมพ์ของ Google นะครับ แล้วก็ทำการโหลดแอปนี้มานะฮะ ทำการติดตั้งนะครับ แอปตัวนี้นะครับผม รอสักครู่นะ ติดตั้งเสร็จ เราก็ไปที่ตั้งค่านะครับ เราไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปหาชื่อ แอปเมื่อกี้ที่เราโหลดมานะครับ Gboard นะครับ กดไปคำว่า Gboard นะครับ แล้วเราก็ มาที่ตรงด้านขวานะครับแป้นพิมพ์นะครับ มาอย่างนี้ มันจะขึ้นมาอย่างนี้เราต้องอนุญาตก่อนเนาะอนุญาตการเข้าถึงแบบเต็มนะครับ แล้วก็กดไปกดเปิดให้เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็อนุญาตนะครับ พออนุญาตเสร็จแล้วก็แบ็กกลับนะครับ เราก็ไปดูที่ ตั้งค่าทั่วไปนะครับ ไปที่แป้นพิมพ์นะครับ มาดูที่แป้นพิมพ์แล้วก็มาที่แป้นพิมพ์ เราขึ้นมาให้หรือยังนะครับ ก็ขึ้นมาให้แล้วเนาะมีภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วอีโมจิเนาะแล้วก็ Gboard นะครับ ทีนี้เราก็ออกมา พอออกมาเสร็จ สมมติเรามีเรามีแอป เอาไว้คุยต่างชาตินะว่าหรือว่ามี ไลน์ ที่เป็นต่างชาติอยู่เราก็สามารถคุยได้เนาะ ก็ไปที่ ไลน์ นะครับ ไปที่ ไลน์ แล้วก็ไปหาเพื่อนต่างชาตินะครับ ไม่รู้ว่าผมไม่แน่ใจว่าผมจะมีสักคนไหมเนี่ย ก็น่าจะไม่มีเนาะ สมมตินี่นะครับ อ่า แฟนแฟนผมแล้วกัน ถ้า มาใหม่เนี่ยมันจะยังจะไม่มีเนาะนี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ให้เรากดค้างนะครับกดค้าง หรือว่ากดไปเรื่อยๆหรือว่ากดค้างเอาก็ได้ นะครับ มันก็จะมีขึ้นมาให้แล้วก็กดมาที่ Gboard นะครับ Gboard แล้วก็มาที่ ตัว G ด้านซ้ายมือเนาะ มาตัว G ซ้ายมือแล้วก็มาแปลภาษา กดไปที่แปลภาษา แล้วก็ ตรวจหาภาษาเป็นภาษาไทยนะครับ เราก็จะขึ้นว่าภาษาไทยภาษาอังกฤษละ เราจะพิมพ์ทักทาย แล้วก็สามารถพิมพ์ภาษาไทยได้เลย นะ เอา โอเค นี่ เมื่อกี้ผิดพลาดนิดหน่อย โอเคครับ เราพิมพ์ก็สวัสดีนะครับ แล้วก็กดแปลด้านล่าง แล้วเราก็ส่งเนาะ แล้วก็ส่งครับ นี่ ถ้าจะพิมพ์ใหม่ก็มันจะขึ้นให้ตรงกลางแล้วทีนี้ ตรงแปลภาษาตรงกลางเห็นไหมฮะ เราก็จะกดแปล แล้วเราก็ทักทายไป ทำอะไรอยู่นะฮะ แล้วกดแปลนะครับ กดแปลไทยอังกฤษเนาะ ทำอะไรอยู่ แล้วก็ส่งไปเห็นไหม ง่ายๆนะครับใครที่มีแอปต่างชาตินะฮะ ก็ใช้ได้ทุกทุกโปรแกรมนะครับใช้ได้ทุกแอปนะครับสำหรับแอปแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดแป้นแป้นพิมพ์ Gboard นี้นะฮะ เหมาะสำหรับคนที่กำลังศึกษาเรียนรู้ภาษาอังกฤษหรือว่าคุยกับเพื่อนต่างชาติภาษาอังกฤษอยู่นะฮะตัวนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับผมหรือถ้าเพื่อนต่างชาติมาแล้วเราแปลไม่ได้เราก็สามารถ Copy นะฮะ กดค้างคำที่เพื่อนต่างชาติ ส่งมาให้แล้วก็คัดลอกนะครับ พอคัดลอกเสร็จ แล้วก็กดมาที่แปลข้อกดมาที่จะแป้นพิมพ์แล้วก็แปลนะครับแล้วก็วาง แล้วก็วาง เคอร์เซอร์ตรงช่องพิมพ์หรือวางข้อความตรงนี้นะครับแล้วก็กดขาวๆตรงมุมเนี่ยฮะ กดไว้ แล้วก็มันจะแปลเป็นอังกฤษเป็นไทยให้นะฮะคุณกำลังทำอะไรอยู่นะฮะ อ่าเขาถามมาแล้วว่าเรากำลังทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็สามารถพิมพ์ตอบโต้ได้เลยนะครับผม นี่เราก็สามารถพิมพ์ตอบไปได้เลยนะครับ นี่ นะ นี่ อันนี้สมมตินะฮะคุยคุยคนเดียวตอบกับคนเดียวก็เป็นนะฮะ ก็ใครที่เข้ามาไม่เข้าใจก็สามารถถามได้นะฮะแต่ถ้าเป็น แอนดรอย ก็จะง่ายกว่านี้นะครับ อันนี้จะเป็น iOS iOS หรือ iPhone ก็จะของผมใช้ iPad เนาะมันก็จะยากนิดนึง มันก็จะเหมือนจะยุ่งยากนะแต่ถ้าผมผมเทียบกันแล้วก็ แอนดรอย ก็จะง่ายกว่านะครับ ก็จะใช้ได้เหมือนเหมือนกันนะครับทั้ง Android ทั้ง iOS นะครับผม ก็ใครที่เข้ามานะถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ Nost-Society ด้วยนะครับช่วงนี้ก็โควิดระบาดนะครับ ใครจะออกไปไหนก็ ใส่แมสนะฮะป้องกันนะครับ แอลกอฮอล์นะครับถ้ามีกระพกติดตัวไว้นะครับ หรือน้ำยาฉีดเข้าปากนะครับ โพโพลิสนะครับซื้อได้ตามร้านขายยานะฮะ ก็ซื้อติดไว้เอาไว้ฉีด ช่องปากเรานะครับ ฉีดได้ตลอดนะครับ ตัวนี้ไม่เป็นอันตรายนะครับ ฆ่าเชื้อนะครับผม ก่อนที่เชื้อจะลงคอลงปอดนะครับผม ก็ฝากกดติดตามนะครับผม ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะสวัสดีครับ